ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดี ที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์ต่อมสำนึกความเป็นพลเมือง ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจกับพฤติกรรมยอดแย่ที่ทำกันซ้ำๆโดยที่เราเนี่ยไม่อยากให้มันกลายเป็นเรื่องเดียวก็ชินครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาเปิดประเด็นที่หลายคนเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความซื่อสัตย์กันบ้างกับ topic สดๆร้อนๆนั่นก็คือโกงแชร์ลูกโซ่นั่นเองค่ะ จี้คิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยิน หรือเคยได้รับรู้ข่าวจากกระแสสังคมมาไม่มากก็น้อยค่ะพี่ปอน
คือถ้าเรารวยได้ง่ายๆโดยการที่เราเนี่ยไปดูคลิปใครเขาโชว์วิสัยทัศน์หรือว่าดูคลิปโชว์อวดรวยเนี่ยทำให้เราเกิดกิเลสอยากได้อยากมีโดยไม่ต้องทำงานที่สุจริตให้เหนื่อยยากพี่ว่าประเทศของเราเนี่ยก็คงมีแต่คนรวยไม่มีคนจนหรอกครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าตัวละครในคลิปสั้นของเราเนี่ยเชื่อจนหมดใจถึงขั้นไปกู้หนี้ยืมสินมาลงทุน
หืมอย่างว่าความโลภมันบังตานะ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับคลิปละครสั้นที่มีชื่อตอนว่ารวยทันใจกรรมตามทันไปรับชมเลยค่ะ
ใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากเป็นเศรษฐี เอาละครับ ถ้าใครอยากเป็นเศรษฐี ฟังทางนี้ครับ เคยได้ยินคำคำหนึ่งไหมครับ กับคำที่ว่าขยันผิดที่ร้อยปีก็ไม่รวย แล้วคุณจะขยันทำงานหลังขดหลังแข็งกันไปทำไมล่ะครับ สมัยเนี้ยเราต้องให้เงินทำงานแทนเราครับ ถ้าอยากรวยพูดตามผมครับ รวยรวยรวย รวยรวยรวย รวยรวยรวย
มื้อเที่ยงทานอะไรดีครับ
ผัดกะเพรา
ไข่เจียวไข่ดาวครับ
ไข่ดาว
เอาน้ำอะไรครับ
เก๊กฮวย โอ้ยไม่ใช่ครับจะพูดตามผมทำไมล่ะครับ ผมจะสั่งข้าวเอาละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากรวยล้นฟ้าขอให้เชื่อใจบอสเก่งครับเพียงแค่เปิดบิลกับผลิตภัณฑ์รวยล้นฟ้าเริ่มต้นแค่ ห้าหมื่น บาทครับ
หรือถ้าอยากรวยเร็วก็ต้องลงเยอะๆครับหรือใครมีเพื่อนอย่าลืมชวนเพื่อนมาลงทุนเรามีเปอร์เซ็นต์ให้อีกใครอยากเป็นเศรษฐี
เอาละครับถ้าใครสนใจเชิญลงชื่อและชำระเงินหน้าห้องประชุมได้เลยครับ
เชิญครับด้านหน้าเลย รวยทุกคนครับวันนี้ มาเลยนะพี่ว่าแต่แบบนี้เราจะไม่โดนข้อหาแชร์ลูกโซ่หรอพี่
กว่าพวกมันกับตำรวจจะรู้ว่าเราก็อยู่ต่างประเทศแล้วใครอยากเป็นเศรษฐีเราน่ะสิเราน่ะสิ
เราสิเรานะสิ
โง่จริงๆฮัลโหลไอ้แดนเหรอตอนนี้พี่หนีตำรวจมาอยู่บ้านแม่ที่ต่างจังหวัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหนีเข้าชายแดนแล้วเองก็รีบหนีอย่าให้โดนจับได้ได้ยินเปล่าไม่ต้องห่วงพี่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนแค่นี้ก่อน
รวยรวยรวย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปไหนเป็นอะไร
แม่จะไปผูกคอตายที่ต้นตีนเป็ดนะลูก แม่เป็นหนี้นอกระบบสองล้านและตอนนี้ดอกเบี้ยบานไปถึงห้าล้านแล้วลูกโอ้ยมันโทรมาทวงแม่ทุกวันเลยและช่วงหลังนะมีผู้ชายหน้าแปลกๆหน้าโหดๆมาป้วนเปี้ยนแถวหน้าบ้านเราเนี่ย แล้วเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเลยนะมันโทรมาหาแม่มันบอกว่ารู้ว่าน้องหนิงอะเรียนที่โรงเรียนอะไรมันรู้หมดเลย
เอาแล้วแม่ไปกู้เงินทำไม
แม่ไปกู้เงินมาลงทุนผลิตภัณฑ์รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าไอ้บริษัทเลว บริษัทนี่หว่าเฮ้ย
นี่นะลูกว่าไม่ใช่แม่โดนหลอกคนเดียวนะลูกนะ พ่อเองก็โดนลุงป้าน้าอาของเองโดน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 กันทุกคนเลยแม่ได้ข่าวไปนะว่าไอ้เจ้าของคนเนี้ยมันปิดกิจการหนีไปแล้วโอ้ยพวกต่อมสำนึกอักเสบ
เวรกรรมมีจริงจริงๆโดนทั้งตระกูลเลย แม่ เก่งขอโทษแม่เก่งเป็นเจ้าของบริษัทรวยล้นฟ้าแม่
เองน่ะเป็นแล้วล้นฟ้าครอบครัวหมดตัวเพราะเองเนี่ย
เก่งเก่งขอโทษนะแม่ตอนนี้เก่งกำลังหนีตำรวจอยู่อยากจะรวยเร็วไปหน่อยไม่คิดเลยว่าเวรกรรมจะตามมาเร็วขนาดนี้แม่
ตำรวจก็มาเร็วเหมือนกันครับ ผมร้อยตำรวจเอกปรานนท์เอมสุข คุณมีหมายจับข้อหาฉ้อโกงประชาชนมีคนที่เสียหายจากการโดนคุณหลอกลวงเนี่ยมาแจ้งความไว้กับผมเป็นจำนวนมากอยากรวยนี่มันไม่ผิดหรอกนะครับแต่มันต้องรวยจากการทำงานที่ซื่อสัตย์สุจริต คนไทยมีปัญหาก็เพราะคนอย่างพวกคุณประเทศชาติมีปัญหาก็เพราะคนอย่างพวกคุณไป
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิเฮ้ยตอนนี้ไม่ต้องเป็นแล้วครับเศรษฐีแต่ว่าไปเป็นผู้ต้องหาแทนไปครับ
ไม่ไปอ่ะ
เอาไปขึ้นรถเลยขึ้นรถขึ้นรถนั่งดีๆนะ
ลูกนะเดี๋ยวแม่เอาปานโกนน้ำเต้าหู้ไปให้นะลูกนะ
เอาคุณแม่ครับช่วยกันเขียนหน่อยครับ
ให้ฉันเขียนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ของโปรดไปให้ลูกนะ
ยางก็แบนจะไปกันเลย
เองทำเวรทำกรรมไว้กับใครเองก็ต้องรับเวรรับกรรมก่อนนะลูก
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
วันนี้ละครสั้นของเรานี่สุดยอดมากเลยนะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าคนบางคนเนี่ยต่อมสำนึกอักเสบมาก โดยเฉพาะบางคนนะครับที่หากินกับความโลภของคนอย่างไม่มีจิตใต้สำนึก
ใช่แล้วค่ะ เงินของคนที่โดนหลอกเนี่ยอาจจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเปรียบเสมือนความหวังเดียวในชีวิตของเขาเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเหมือนกรณีแม่บอสเก่งที่อุตส่าห์ไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อมาลงทุนเลยค่ะ
คนที่เห็นคนอื่นรวยและอยากรวยบ้าง แล้วไปลงทุนด้วย ก็มีความผิดเพราะว่าตัวเองประมาทไปเชื่อคนง่ายเองใช่ไหมคะ
ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรเนี่ยเราต้องมีสตินะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมจริงๆนะครับ ว่าคนโกงและคนไม่ซื่อสัตย์เนี่ยสุดท้ายกฎหมายก็ทำหน้าที่ของมันครับ
และเพื่อนๆและคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง
ไปฟังกันเลยครับ
ค่ะก็จริงๆทุกๆการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะคนที่จะตัดสินใจลงทุนนะคะก็ต้องมีการศึกษาหาข้อมูลก่อนที่จะลงทุนเนาะไม่ใช้ความโลภชักจูงไม่อย่างนั้นมันก็จะเกิดความผิดพลาดได้อะค่ะแต่ว่าถ้าสมมติมันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาสิ่งแรกที่ควรมีก็คือสตินำความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนเป็นภูมิคุ้มกันสำหรับการลงทุนครั้งต่อไปในอนาคตของเราค่ะ
พฤติกรรมแชร์ลูกโซ่คือพี่คิดว่าเขาเป็นคนพูดจาโน้มน้าวคนเก่ง แล้วก็ใช้คนมีชื่อเสียงมาอวดรวยทำให้คนเชื่อโดยสนิทใจมากขึ้น แล้วคนตกเป็นเหยื่อเยอะขึ้นคิดว่าคนโกงคนได้รับโทษ เราไม่ควรจะเชื่อใจใครง่ายๆ แล้วก็มีสติให้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ
น่าเห็นใจนะครับ หลายๆ คนเสียเงินเพราะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่กลับโดนหลอก มันเหมือนว่าพวกเขาหากินกับความหวังของคน เพื่อไปสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตนเอง ผมว่าถ้าสังคมเรียนรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับ คงจะช่วยกันระมัดระวัง หรือป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ดีเลยละครับ
ฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆน้องๆกันแล้ว เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเรื่องของการขายฝันรวยรัดรวยเร็วเนี่ยไม่มีอยู่จริง และข้อสำคัญเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะปัญหาใหญ่เกิดขึ้นได้บ่อยๆ หรือเพราะว่าเราเนี่ยมีความซื่อสัตย์กันน้อยลงหรือเปล่าคะ
เราต้องไม่ลืมนะครับว่าความสุขที่แท้จริงของเราทุกสิ่งที่ได้มาจะต้องได้มาจากความซื่อสัตย์และสุจริตครับ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า จากพฤติกรรมของบอสเก่งที่หากินกับความโลภหลอกชาวบ้านลงทุนสะท้อนความไม่มีคุณลักษณะใดในรากฐานประชาธิปไตยข้อหนึ่งซื่อสัตย์ข้อสองความมีวินัยข้อสามความรับผิดชอบคำตอบที่โดนใจสิบท่านแรกจะได้รับตุ๊กตาน้องซนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้ากระเป๋าที่ระลึกจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ภายในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
หวังว่ารายการของเราเนี่ยจะสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้คิดและทบทวน พบกันใหม่เสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ
และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจัดงานเฉลิมพระเกียรติในโอกาส เก้าสิบเก้า ปีแห่งการครองราชย์สู่ หนึ่งร้อย ปีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีงานสมโภชพระนคร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี การแสดงดนตรีนาฏกรรม บทเพลงพระราชนิพนธ์ การแสดงเฉลิมพระเกียรติ ชม ชิม อาหารย้อนยุค ถ่ายภาพ เอ ไอ ย้อนยุค พร้อมกิจกรรมพิเศษมากมาย ในวันที่ สิบถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารใหม่สถาบันพระปกเกล้าหลานหวง
หยุดคนดีๆเขาไม่ทำกันแบบนี้
ลูกฉันเป็นคนดีนะโว้ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยรับจ็อบเป็นไรเดอร์ส่งอาหาร
ทำไมต้องแต่งท่อเสียงดัง
เวลาไปส่งอาหารนะนะจะได้ยินเสียงมาเนิ่นๆ
ไอ้บอยสักโค้งไอ้บอย ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 